ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับนี่คือทีวีศูนย์กลางอิสลามนะครับทีวีแอปพลิเคชันตลอด 24 ชั่วโมงดูได้ทุกที่ดูได้ทั่วโลกนะครับ วันนี้ทางรายการก็ได้รับเกียรตินะครับจากผู้บริหารอีก2ท่านนะครับที่ได้ เดินทางมาร่วมนะครับกับทางทีวีศูนย์กลาง นั่นก็คือท่านนิกรกิจการค้าและก็คุณจอมไตรกิจการค้านะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ก็เคยมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ สมุนไพรนะครับที่ผ่านมาก็ถือได้ว่ามีความรู้อย่างมากทีเดียวโดยเฉพาะบริษัทอนิมาเฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่ผลิตสมุนไพรต่างๆมากมายด้วยกันในตอนที่แล้วก็ได้พูดถึงความเป็นมาของบริษัทมีความเป็นมาอย่างไรแต่วันนี้ก็ท่านจะมาพูดถึงเรื่องของนโยบาย
ครับ
ของบริษัทนะครับว่ามีนโยบายอย่างไรมีเป้าหมายที่จะไปสู่กลุ่มตลาดอย่างไรบ้างนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
พบกันอีกแล้วนะฮะแล้วใน ช็อตนี้หรือว่า ในครั้งนี้นะครับเราจะคุยกันถึงว่า
ครับ
วัตถุประสงค์ในการ เปิดบริษัทแล้วก็ผลิตสินค้าของบริษัทอนิมาเฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ คลองหก อำเภอลำลูกกาตำบลบึงคำพ้อยจังหวัดปทุมธานีนี่นะครับ ทีนี้ที่โรงงานเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์หลัก ก็คือต้องการเผยแพร่สินค้าคุณภาพซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ให้พี่น้องทั่วประเทศและก็รวมทั้งพี่น้องมุสลิมของเราด้วย ในการผลิตเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการ รวบรวม วัตถุดิบจาก หลายแห่งทั่วประเทศตามภูมิอากาศและถิ่นกำเนิดของสมุนไพรแต่ละชนิด เป็นการสร้างรายได้ให้กระจายรายได้ให้กับเกษตรกรท้องถิ่นด้วย
อ๋อครับ
เมื่อผลิตแล้วก็จะ นำมา <coughs> เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณภาพทางด้านสมุนไพร วัตถุประสงค์ดังกล่าวนี้นะครับ
ครับ
มันมีสองอย่าง คือหมายความว่าอย่างที่หนึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้เกษตรกรท้องถิ่น
อ๋อคือหมายถึงว่าอย่างที่ในบริษัทอย่างที่ท่านเคยบอกมาว่า นอกจากสมุนไพรที่ไร่ของท่านแล้วนะครับประมาณ
ครับ
2,000 ไร่เนี่ย
ครับ
ก็คือมีการรับซื้อสมุนไพรจากเกษตรกรรายอื่นด้วย
ครับ
ครับ
เพราะว่า ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกภาคอีสานเราเนี่ย
ครับ
พืชสมุนไพรแต่ละอย่างมันขึ้นอยู่เป็นพืชเฉพาะถิ่นครับ
อ๋อใช่เพราะว่าสภาพภูมิอากาศ
ภูมิอากาศและสภาพแวดล้อมมันไม่ให้ก็ ในเมื่อมันไม่สามารถบางอย่างผลิตไม่ได้แล้วก็ต้องไปเสาะหาตามแหล่งต่างๆนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ <coughs> วัตถุประสงค์หลักๆก็คืออยากจะช่วยให้ พี่น้อง ทางประเทศเราเนี่ย
ครับ
ได้รู้จักกับสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรแท้ๆไม่มีเคมีเจือปน
ครับ
แล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ
ให้ดูแลสุขภาพ หันมาเอาใจใส่กับเรื่องธรรมชาติ
ครับตอนนี้
มากขึ้น
ที่รับซื้ออยู่มีอะไรบ้างฮะสมุนไพรที่รับซื้อในแต่ละภาคเนี่ย
อย่างสมมติเจียวกุหลานนะฮะ
ครับ
เราก็รับซื้อจากทางจังหวัดแม่แตงบนดอยสูงเขตติดต่อดอยอินทนนท์
ครับ ครับ
นะฮะ
อ๋อพวกนี้มันเป็นสมุนไพรป่าไม่ได้ต้องปลูกอ่ะ
อ๋อต้องส่วนใหญ่ก็ปลูกครับ
อ๋อปลูกนะครับ
คือนำพันธุ์มาปลูกพืชบางชนิดเป็นไม้เมืองหนาว
อ๋อครับ
นะฮะ อย่างผ่าด้ามหรือคำมอกหลวง ซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญของเรา ในมีประสิทธิภาพที่ น่าสนใจมากครับ
ครับ
ช่วยในเรื่องเบาหวานและเป็นฮอร์โมนเพศชายด้วย
อ๋ออะไรนะที่ท่านว่า เรียกว่าอะไรนะ
ชื่อผ่าด้าม
ผาด้ามใช่ไหม
หรือว่าคำมอกหลวง
ครับมันเป็นพืชทางภาคเหนือเลยฮะ
ครับ ครับทางอีสานเยอะครับได้แก่ทั้งอีสานเรียกว่าบักไข่เน่า
อ๋อทางอีสานอ๋อครับ อ๋อแต่ละภาคเนี่ยเขาอาจจะเรียกต่างกันด้วย
ครับ ต่างกันต่างกัน
ครับชื่อเรียกต่างกันครับ
ทางภาคกลางก็เรียกว่าผ่าด้าม
ครับ
นะฮะ
ทางใต้มีไหม
แล้วก็โดยทั่วไปทางใต้ก็มีทางเหนือมีทั่วประเทศฮะใช้ว่าคำมอกหลวง
อ๋อครับ อ๋อฮะ
ครับ ตัวนี้โดยเฉพาะรากกับเมล็ดนะฮะ
ครับ
นำมาแปรรูปว่าเป็นผลิตภัณฑ์รักษาเบาหวานชนิดน้ำชนิดผงดีมากครับ ผสมกาแฟก็สุดยอด
อ๋อครับ
เป็นเคยเห็นไหมกาแฟรักษาเบาหวาน
ก็เห็นอยู่เคยเห็นอยู่
เนี่ยกำลังจะคลอดมาเป็นกาแฟที่ผสมกับเมล็ดผ่าด้าน
อ๋อครับ
เมล็ดเปลือกด้านนอกนะเปลือกด้านนอก
ครับ อ๋อแสดงว่ามันก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมครับเพราะว่าคนชอบทานกาแฟกันมาก
ครับ ครับแต่มันรักษาเบาหวานได้และเป็น
อ่าครับ
ฮอร์โมนเพศทำให้กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยด้วย
อ๋อก็ใช่อ่าครับสำหรับผู้ชาย
ตัวนี้กำลังจะ
กำลังจะออก
ออกตลาดในไม่นานนี้
ครับ อ๋อครับครับ
นะฮะ เพราะว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนในการขออนุญาตเรื่องอย.เรื่องอะไรต่างๆจบละมีเข้าระบบหมดละ
อ๋อฮะ ครับ
ครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เป็นความสวยความงาม
อ๋อครับ
นะฮะ <coughs> ขออนุญาตเอาให้ดูนะฮะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์พวกนี้เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ว่าเป็นอาหารเสริมมีข้าวม้อนข้าวบาเล่นะฮะแล้วก็
ครับ
ถั่วขาว มะขามป้อมอะไรต่างๆตัวนี้จะดีกว่าตรงที่ว่า
ครับ อะไรนะฮะชื่ออะไรนะแบรนด์
ดีพลัส
เดพัท
เดพลัสนะฮะ
อ๋อครับผม
เดพลัส
ครับ
ตัวนี้จะขออนุญาตฉีกให้ดูนะ
ได้ได้ครับได้
เอาฉีกให้ดูนะ
ไม่
สำหรับ
ไม่เป็นไรครับเอา
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
จะ สำคัญมากครับ อย่างพวกเราใช้ชีวิตเร่งรีบในปัจจุบัน
ครับ
ทำงานแทบไม่ได้ทานอาหารเช้ากัน
อ๋อครับ
นะ อย่างเก่งก็กาแฟหรือเต็มที่ไข่ดาวขนมปัง
ใช่
ซึ่ง มันยังคุณค่าทางอาหารจะครบถ้วน 100% เนี่ย
ครับ
แบบธัญพืชตัวนี้เดี๋ยวแกะมาให้ดูหน่อยนะ
ครับนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับอะไรนะ ความงามคอลลาเจนคอลลาเจน ครับ
ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ ดูแลสุขภาพเรื่องความสวยความงาม
ครับ อ๋อพรีเมียมคอลลาเจน
ครับ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน
ครับ
นะฮะแล้วก็มี พวก L-carnitine พวกอะไรหลายอย่างเป็นสารสกัดที่
ครับ
ช่วยดูแลทำให้ผิวนะฮะ
ครับ
ขาวเป็นประกายออร่าจากภายนอกสู่ภายใน
ครับ
นะฮะ
ก็เป็นสมุนไพรล้วนๆไหมฮะหรือยังไง
เป็นสมุนไพรสกัดครับ
อ๋อครับเป็นสมุนไพรครับ
ครับเช่นเปลือกสนนะฮะ เช่น องุ่นนะฮะ
ครับ
แล้วก็พวกบลูเบอรี่พวกอะไรต่างๆหลายตัว
ครับ
เรียกง่ายๆว่าต้นกำเนิดมันเป็นสมุนไพรแต่นำมาสกัด
ครับ
แล้วก็ ออกมาเป็น ส่วนผสมที่เข้ากันอย่างลงตัวครับ
ครับผม
ตัวเนี้ย ถ้าเราไปทดลองใช้เนี่ยประมาณ5วัน7วันก็เห็นผลแล้วครับ
เห็นผลเลยใช่ไหมครับ
โดยที่ว่าไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องมี
อย่าง ครับ
การควบคุมน้ำหนักอะไรทั้งนั้นนะฮะ
ครับอย่างผมหน้าเหี่ยวๆนี่
ก็
เด้งไหม
สักเดือนหนึ่งอาจจะจำไม่ได้ละเอ๊ะใครเนี่ยครับ
<laughs> ชอบตัวเองไม่ได้โอ้ครับขนาดนั้นเลย
ก็ทั้งแยกใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะ
ครับ
กินได้ทั้งหมดเลยครับ
ครับโอ้น่าสุดยอดมากเลยครับ
ครับแล้วก็ <coughs> หลักๆที่เราจะมาวันนี้
ครับ
ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ว่าต้านโควิดนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ดูแลสุขภาพทั้งเด็กถึงผู้ใหญ่ ผลิตภัณฑ์พวก Nature Herb คำว่า Nature คือธรรมชาติ Herb คือสมุนไพร
ครับ
ก็มาจากสมุนไพรธรรมชาติครับ
ครับ อ๋อชื่อก็คือชื่อว่าสมุนไพรธรรมชาติเลย
จึงจะดูแล ครับผมครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นครอบจักรวาลก็ว่าได้รักษาเกาต์เอดส์มะเร็งเบาหวาน ความดันรวมทั้งสร้างเสริมสร้างภูมิต้านทาน
ครับ
ทำให้กินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวกนี่แหละหัวใจของมัน
ครับ เอ๊ะพอจะถามราคาได้ไหมฮะ
ส่วนราคาต้องไปถามที่ผู้แทนจำหน่ายนะฮะ
อ๋อผู้แทนจำหน่ายประมาณหลักร้อยหรือหลักพันหลักพันต้น
ครับ โด ยเฉลี่ยตอนนี้มัน ราคานี้ต้องอยู่กับผู้จัดจำหน่ายซึ่ง คุณธวัชชัยนะฮะผอ.
ๆอ๋อครับครับก็อาจจะไปดูช่วงอื่น
ธวัชชัย อีกช่วงหนึ่งครับ
ช่วงอื่นนะอีกช่วงหนึ่งครับเป็นช่วงที่เราจะ
เพราะว่าที่โรงงานเราเป็นผู้ผลิตอย่างเดียวไม่ได้จัดจำหน่าย
แนะนำผลิตภัณฑ์ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
อ๋อฮะฮะ
ถ้าจะจัดจำหน่ายก็สงสัยต้องทีวีของท่านละนะ
<laughs> ครับผม
ให้เป็นศูนย์ประสานงานให้เป็น
ได้
ที่ กระจายข่าวสารข่าวดีนี่ให้พี่น้องมุสลิมเรา
ได้ ได้ครับได้ครับผม
ครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่สถานีท่านนี่แหละได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
โอเคนะ
ยินดีครับเพราะว่าคนที่ทานไปแล้วเนี่ยทางทีมงานก็จะไปสัมภาษณ์ใช่ไหมฮะเป็นการรีวิวว่าทานไปแล้วเป็นยังไงบ้างทุกตัวนะครับที่ผลิตภัณฑ์เพราะว่าทีวีศูนย์กลางอย่างที่ท่านบอกว่าเป็นเรื่องของสมุนไพรคือในทัศนะของอิสลามเนี่ยการที่รักษาสุขภาพให้มีความแข็งแรงเสมอเนี่ยมันเป็นหลักการของศาสนาด้วยเพราะว่าถ้าเราจะทำบุญเนี่ยเขาเรียกว่าจะทำบุญจะนมัสการต่อพระเจ้าเนี่ยหากว่าเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยเราจะมานมัสการมันก็จะเป็นอุปสรรคต่อการนมัสการ
ครับ ครับครับ
ดังนั้นการที่เรารับประทานอาหารพวกเนี้ยเพื่อให้สุขภาพร่างกายดีเพื่อให้นมัสการได้ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นบุญด้วยตามหลักการอิสลาม ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ว่าชาวมุสลิมต้องดูแลสุขภาพที่ดีนะครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ
ครับ
ได้รับอนุญาตฮาลาลอย่างถูกต้อง
ครับ
ของจังหวัดปทุมธานีนะฮะ
ครับ
ก็มาตรฐานโรงงานนะฮะ GMP
ครับ ครับ
Good Management Factory นะฮะแล้วก็
ครับ
อย.คืออาหารและยา
ครับผม
ทั้งหมดเนี่ยถูกต้องตามหลักกฎหมายและตามหลักสากล
ครับผม
นะฮะ
ทั้งหลักศาสนาทั้งหลักกฎหมายทั้งเรื่องอาหารและยามีทุกอย่างพร้อม
ครับ ทำมานานแล้วครับตัวนี้
อ๋อครับผม
เราได้ทำส่งออกไปหลายประเทศ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อไม่ใช่ว่าเพิ่งทำมาเฉพาะยุคโควิดนี้ใช่ไหม
แต่ว่า ในกลุ่มนี้มันจะมีหลากหลายชื่อ
อ๋อครับ
ครับ แต่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันแต่
เป็นน้ำ
ครับเป็นตัวเดียวกันเลยเป็นแบบนี้แหละครับเป็นขวดลักษณะนี้แต่ว่ามันมีหลายชื่อ
ตัวเดียวกันเลยใช่ไหม ครับ อ๋อครับ
ของลูกค้าแต่ละชื่อที่ทำแบรนด์ของตัวเองก็
อ๋อก็ออกกันไปแต่ละแบรนด์นะฮะแต่ว่า
ออกกันไปแต่ละแบรนด์ แต่
คุณภาพด้านในนี่น้ำด้านในนี่เหมือนกัน
ครับ ครับต้นกำเนิดมาจากโรงงานเดียวกัน
ครับผม
ครับ
มีชนิดแคปซูลบ้างไหมครับ
ชนิดแคปซูลก็มีครับ และเร็วนี้ก็สามารถที่จะ สั่งเอาไป สั่งซื้อได้อยู่ในระหว่างการจัดทำกล่อง
อ๋อครับ
จัดทำ
แพ็กกิ้ง
แพคเกจจิ้งครับ
packaging ครับผมเพราะบางทีเนี่ยอย่างน้ำแบบเนี้ยอาจจะมีคุณสมบัติดีพกพาก็ไปไหนได้แต่ว่าบางครั้งเวลาขึ้นเครื่อง
ครับ
ลำบากนิดนึงใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าแคปซูลเนี่ยไปต่างประเทศไปนู่นตามนู่นเดี๋ยวนี้
อ๋อเรามีขวดเล็กด้วยนะ
จะ <coughs> มีขวดเล็กด้วยใช่ไหม่
ไม เกิน
100 ซีซี
100 ml ครับ100 cc
ครับ
อันนี้ขึ้นเครื่องได้
อ๋ออันนั้นก็คือเวลาไปสักสมมติว่าไปสัก5 วัน10 วันแบบเนี้ยเอาพาแบบนี้ไป
ใช่ใช่ใช่เอาขวดเล็กขึ้นได้
อ๋อแบบคนเล็กอ๋อครับ
นะฮะ ขวดเล็กมัน50 cc
ครับ
อ่ะ
อ๋อครับ
ทีนี้ เรามาคุยกันแบบว่าแนะนำตัวเปิดตัวให้รู้จักกันนะครับ
ครับผมลึกๆค่อยว่ากันตอนต่อไป
ส่วนเรื่อง ราคาการจัดจำหน่ายหรือ แหล่งที่จะจัดจำหน่ายตอนนี้เรารู้สึกว่า เราโชคดีที่ได้มาออกรายการนี้และก็อยากจะเผยแพร่สินค้าของเราให้เป็นที่รู้จักกับพี่น้องมุสลิมทั้งหลาย
ครับ ครับ
นะฮะ มีทั้งชนิดเป็นชาชงนะฮะเป็นเม็ดแคปซูลเป็น
ครับ
เม็ดแท็บเล็ตที่เป็นเม็ดยา
อ่า
นะฮะรวมทั้งผลิตภัณฑ์แบบน้ำ
ครับ
เอาง่ายๆว่าเมืองไทยมีอะไรเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์แบบนี้ครบ
อ๋อ มีหมดที่อนิมามีหมด
แต่ที่เหนือกว่าเขาก็คือเป็นภูมิปัญญาของเราเอง
ครับ
รวมทั้งสมุนไพรที่คัดเลือกจากสวนของเราเองเนี่ย
อ๋อฮะ
มันตรงนี้แหละครับ
ครับ
ที่ว่าบริษัทอื่นหรือที่ไหนอ่ะ สมุนไพรเอามาปรุงซื้อมาจากไหนเอามาทำมาจากไหนไม่รู้แต่เรามีที่มาที่ไป
อ๋อครับ อ๋อนี่ก็เรียกว่ามีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครบเลยสามครับฮะ
ครับ ครับถูกต้องเลยครับ
และก็จากประสบการณ์ของท่านด้วยที่สั่งสมมาเป็น40ปี40 กว่าปีอ่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับมันนานนะ40ปีอ่ะ
ก็ไม่ บางทีเขาก็เรียกผมว่าคนแก่นะแต่คนแก่ไม่ใช่ง่ายๆนะมันต้องใช้เวลากว่าจะแก่ได้
<laughs> ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นยาเนี่ยก็หมักบ่มสมุนไพรอาหารเสริมก็หมักบ่มองค์ความรู้เนี่ยมา
ครับ ใช่ครับ ก็เหมือนกับเมียหลวงครับกว่าจะได้ตำแหน่งเมียหลวงต้องมีเมียน้อยก่อนที่จะได้เมียหลวง
จน ครับ ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
เช่นเดียวกันฮะเอาครับ
โอเค
คือหมายความว่า ในวันนี้ในสิ่งที่เรามาได้พบปะพูดคุยกันนะครับ
ครับ
ก็มาแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ว่าบริษัท Anima Herb International ซึ่งประกอบการขึ้นมาเนี่ย เกือบ 20 ปีโดยผู้ชำนาญเชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรโดยเฉพาะ
ครับ
แล้วก็มี ลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเช่นมีอย.มี GMP มาตรฐานโรงงาน
ครับ
รวมทั้งฮาลาลของเราด้วย
ครับ
นะฮะ ก็เป็นสินค้าที่ดีมีประโยชน์ครับทุกเพศทุกวัยนะฮะคำว่าสมุนไพรเนี่ยไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ครับ
กินได้ทุกเพศคนแก่เด็กเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยมันไม่มี side effect หรือผลข้างเคียง
ครับ
ยิ่งกินนานก็ยิ่งทำให้ปรับปรุงร่างกายให้มีคุณประโยชน์ขึ้น
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้มีจุลินทรีย์ ที่เขาเรียกว่าเป็นจุลินทรีย์มีประโยชน์
ครับ
จุลินทรีย์มีอยู่2อย่างนะครับท่านผู้ชม
ครับ
จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะฮะเราเรียกว่า
ครับ
pathogenic
อ๋อ
จุลินทรีย์ที่ เป็นพิษ
ครับ
เรียกว่า saprophyte จุลินทรีย์ทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะผสมผสานกัน
อ๋อครับ
แล้วก็สร้าง มันจะฆ่ากันซึ่งกันและกันจุลินทรีย์ จะดีหรือไม่ดีเมื่อเข้าสู่ร่างกายเราจะมีเซลล์เขาเรียกว่า เป็น nuc cell หรือเซลล์พิฆาต
ครับ
โดยจะมี macrophage ซึ่งเป็นเซลล์ที่ผลิตเซลล์ nuc cell ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ทำลายเชื้อโรค โดยมีจุลินทรีย์เนี่ยเป็นตัวช่วย
อ๋อครับผม
ให้ จุลินทรีย์ดีเนี่ยก็ไปทำลายจุลินทรีย์ที่ไม่ดี
อ๋อครับ
ร่างกายเราจะปรับปรุงสมดุลเอง นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็จะเกิดภูมิต้านทานที่ลดน้อยลง
อ๋อครับ
ถ้าจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อโรคเนี่ยมันมีมากกว่าเราก็เจ็บป่วย ถ้าจุลินทรีย์ดีมีมากกว่าเราก็ร่างกายก็แข็งแรง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเป็นการปรับสมดุลในร่างกาย ถ้าร่างกายแข็งแรงแล้วอะไรก็ไม่เป็นครับ
ครับ อย่างท่านเองทราบมาว่าสุขภาพดีมากเลยเคยไปตรวจร่างกายยังไงบ้างฮะ
ของผมนี่ต้องกราบเรียนตรงๆว่าชีวิตผมไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
อ๋อครับ
นะฮะ
อ่า
แล้วก็ร่างกายตอนนี้จะ70แล้วนะฮะ
ครับ
ก็ยัง ปกติอยู่เหมือนเดิมโดยการออกกำลัง
อ๋อครับ ครับ
วิธีการออกกำลังของผมก็คือเดิน ไม่ค่อยอยู่ในออฟฟิศไม่ค่อยอยู่ในห้องแอร์เท่าไหร่ครับ
ครับ
เพราะว่าการเดินเป็นการออกกำลังกายและได้รับอากาศบริสุทธิ์นะฮะ
ครับ
ปลูกผักปลูกสมุนไพรไปตามเรื่องตามราวนะครับ
ครับแล้วก็ทาน
มีให้แจกกับบุคคลทั่วไป
ทานตัวนี้ด้วยไหมทานไหม
ทานครับ
อ๋อทานทุกตัวเลยครับ
คือ วันที่ไม่ได้ทานก็คือที่ลืมนั่นแหละครับ
อ๋อครับผม
นอกนั้นก็
บางทีงานเยอะ
จะทานเป็นประจำมันเสริมสร้าง ภูมิต้านทานให้ผมครับ
ครับผม
นะ
เพราะผมฟังมาดูแล้วเนี่ยอย่าง อันนี้ส่วนประกอบนี่มีหลายตัวมากนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเองครับท่านผู้ชมครับถ้าเราจะไปหาสมุนไพรมาแต่ละตัวเนี่ย มาผสมกันแบบเนี้ย แล้วเอามาต้มแล้วเอามาอย่างนี้มันยากมากนะท่านนะแต่อันนี้มันในขวดเนี่ยมันพร้อมอยู่แล้ว
ครับ
คือพร้อมแล้วมันเป็นสารสกัดแล้วก็มันเป็นสารสกัดที่ลงตัว ผมเรียกได้ว่ามันมีการผสมผสานลงตัวถึงได้ออกมาเป็นตัวนี้
ต้องย้อนกลับไปเล่าถึงเรื่อง โบราณนิดหนึ่ง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยไม่มียาสมุนไพร
ครับ
ทั้งโลกเราก็ว่าได้
อ่า
ก่อนที่จะมียาเคมีเกิดขึ้น
ครับ
ก็ใช้แต่สมุนไพร
อ๋อก็
ทีนี้ หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวคุณค่าของสมุนไพรแตกต่างกัน
อ๋อเป็นอย่างนั้นด้วย
ครับ
ครับ
นะฮะ
แล้วทำไมมันถึงแตกต่างกันนะ
อย่างหน้าฝนเนี่ยสรรพคุณของยาก็อยู่ที่ใบ
ครับ
นะฮะ หน้าหนาวก็อยู่ที่ดอก
อ๋อมันก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพครับ
กับเปลือก
ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ส่วนรากก็สะสมอาหารในหน้าแล้ง นะฮะ
อ๋อฮะ
หน้าแล้งอะนะ
ครับ
ทีนี้เราต้องรู้ว่าฤดูไหน มันมีธาตุเปอร์เซ็นต์สารสูงสุดอยู่ในส่วนไหนของพืช
อ๋อครับผม
ครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าเรามาต้มกว่าจะต้มนะฮะ การต้มสมุนไพรเนี่ย นิยมใช้แค่หม้อดินกับหม้อเคลือบ
ครับ
นะฮะที่เป็นเซรามิก
ครับ
ไม่ใช้หม้อโลหะนะฮะ
อ๋อ
โลหะใช้ไม่ได้
ต้องใช้ไม่ได้นะอ๋อครับ
ครับ เสร็จแล้ว พอต้มกว่าจะเคี่ยว ปกติเนี่ย สมมุติว่าน้ำ4ส่วน
ครับ
จะเคี่ยวให้งวดเหลือ3ส่วน มันใช้เวลา เราสมมติว่าเราไปที่ไหนเกิดไม่มีหม้อไม่มีไหไม่มีไฟเราจะต้มยังไงอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
นะฮะ เราก็เลยคิดให้มาว่าท่านไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราทำบรรจุในขวดมาเรียบร้อยเลย
อ๋อครับ
ท่านแค่เปิดขวด
ก็ใช้ได้เลยครับ
ครับ ครับแต่สมุนไพรพวกนี้นะครับแนะนำนิดหนึ่งว่า
ครับ
มันจะบรรจุอยู่ไม่มีอากาศ
อ๋อ
นะฮะเวลาเราเปิดแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ15วัน
อ๋อครับ
นะ แต่ให้รสชาติอร่อยเนี่ย กินง่ายเนี่ยหลังจากเปิดรับประทานแล้วเนี่ยให้เก็บไว้ในตู้เย็น
ครับ ครับ
อยากกินเมื่อไหร่ก็เปิดในตู้เย็นมา
อ๋อครับ
ถ้าคนที่ไม่ชอบทานเย็นก็อยู่ข้างนอกได้15วันครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะแต่15วันกินเช้าเย็นก็หมดแล้ว
ครับ หมดแล้ว
ไม่ถึงอะ
เอ๊ะสมมติว่าถ้าอยู่ในตู้เย็นมันจะได้ประมาณกี่วันได้ครับ
ก็เป็นเดือนๆนะครับ
เอาเป็นเดือนนะ
ครับแล้วรสชาติมันจะ บางคนชอบ แบบรสเย็นรสนิ่มอะไรประเภทนี้
ครับ
แต่หลักๆแล้ว ก็อยู่ในอุณหภูมิปกติเนี่ยใช้ได้ครับ
ครับผม
เพราะนี่ผ่านการสกัดทั้งร้อนทั้งเย็นมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ที่บอกว่า สมุนไพรต้องกินร้อนๆในที่จริงมันไม่ใช่นะ มันก็คือปกติของมันเนี่ยร้อนมันก็กินยากก็ทิ้งไว้ให้มันอุ่นๆมันเย็น
เออใช่ใช่ครับ
ที่ว่าเอามาบรรจุเป็นขวดสำเร็จรูปเนี่ยเพราะว่าถ้าเราทิ้งปกติมันจะบูดเน่าเสียง่าย
ครับ
อย่างนี้บรรจุแบบร้อนนะบรรจุร้อน steam extract
อ๋อ ครับ
มันจะไม่เน่าไม่เสียครับเก็บกี่ปีก็ได้ครับ
อ๋อถ้าเก็บถ้ายังไม่เปิดยังเก็บกี่ปีก็ได้
ครับ ครับ
ครับแต่ถ้าเปิดแล้วก็คือ15 วัน
ครับ
ครับปกติกินเช้าเย็นหรือว่ายังไงฮะ
ตอนท้องว่างกินเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
อ๋อกินเมื่อไหร่ก็ได้
ครับเราไม่ต้องยึดติดกับว่าเช้าก่อนอาหารหลังอาหาร
ครับ ครับปริมาณนะฮะปริมาณการกิน
ปริมาณจะมีขวดแก้วเล็กๆนะ
อ๋อครับผม
ในนี้จะระบุไว้ประมาณ 30 ml หรือ 30 cc
ครับ
ถ้าสูงอายุก็กินสักครึ่งหนึ่ง20
อ๋อนึกว่าถ้าสูงอายุแล้วนึกว่ากินต้องกินเยอะกินน้อยนะถ้าสูงอายุ
กินน้อยลงหน่อย
ครับ
สุดคำว่าสูงอายุของผมนะ 70-80 ขึ้นนะแต่ 50-60 อะไรนี่ 30 นะ
อ๋อยังไม่สูงอายุ
เด็กๆตัวเล็กๆเนี่ย 10 มี3ขนาด
อ๋อครับ ครับ
ทั่วไปเนี่ยก็30แต่เด็กๆเนี่ย10 นะเปิดแล้วก็ลินแล้วก็สามารถเอารับประทานได้เลย
ครับ ครับ
จากก่อนจะหลังอะไร แล้วแต่ไม่มีปัญหา
วันละกี่ครั้งก็ได้ ถ้ากินบ่อยก็มันจะหมดเร็ว <laughs> ก็ซื้อใหม่
ก็ซื้อใหม่
<laughs> ครับ
ทีนี้สมุนไพรคำว่าสมุนไพรเนี่ย
ครับ
มันไม่มีผลข้างเคียงครับ
ครับ การกินน้อยกับการกินเยอะเนี่ยมันต่างกันไหม มันจะได้ผลเร็วต่างกันไหม
ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าเรากำหนดว่า 30 cc เช้าเย็น
ครับ
ก่อนหรือหลังอาหาร
ครับ
จะกินมากไปก็คุณประโยชน์ก็เหมือนกัน
เอาเหมือนกัน
นะ
ครับ
ในการวิเคราะห์และพิสูจน์แล้วว่าปริมาตรแค่30 ซีซีเนี่ย
ครับ
มันสามารถที่จะช่วยให้ร่างกายเรารับได้และก็ใช้ประโยชน์ได้หมดครับ
อ๋อครับคือถ้าเรากินมากกว่านั้นก็เปลืองไหมเปลืองไปก็เอาไว้30ซีซีก็ไปกินวันต่อไป
เปลืองไปเปล่าๆเหมือนกัน ใช่ครับ
อ๋อครับผมอ๋อนี่ก็คือเป็น
อย่างเหมือนเม็ดยา
ถือว่าเป็นความคิดครับ
นะ กำหนดที่เขาบอกมาคือการที่ว่าทดลองแล้วทดสอบแล้ว
ครับ
ว่าปริมาตรแค่นี้โอเค อย่างเม็ดยาน่ะที่เราเห็นน่ะ
ครับ
ยาแก้ปวดยาอะไรที่มันเป็นเม็ดและมีขีดครึ่งกลาง
ครับ
บริษัทผู้ผลิตวิจัยกันแล้วว่าถ้ากินเข้าไปแล้วมันจะสามารถละลายในมาถึงระดับหนึ่งเช่นกระเพาะ
ครับ
นะฮะยาแก้ไอก็อาจจะลำคอ
ครับ
บางคนก็หัก ช่วยกินง่ายเห็นเม็ดมันใหญ่เว้ย
ฮะฮะอ่า
ครับแต่นั่น ผิดวิธี นะฮะเพราะว่ามันจะละลายยังไม่ถึงส่วนที่
ครับ อ๋อครับผม
ต้องการ มันก็จะซึมไหลในร่างกายเราเนี่ย
ครับ
มันควรจะ บริโภคตามคำแนะนำที่เขาผลิตขึ้นมา
ครับ
เอากันง่ายๆก็คือว่า โรงงานและบริษัทแต่ละอย่างเนี่ย ขนาดน้ำหนักปริมาตรเนี่ยมีการทดสอบคำนวณ ทำผู้ป่วยอะไรมาจนจบแล้วจนถึงแน่ใจชัดเจนว่าขนาดนี้
อ๋อ ครับ ครับ
เม็ดขนาดนี้ อย่าง500มิลลิกรัม นะเป็นเม็ดขนาดนี้จะกินเข้าไปค่าความแข็งกี่บาร์กี่บาร์
อืม
มันจะไปละลายตรงไหนอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อเขาคำนวณไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
คำนวณนี่เรียบร้อยครับ
<laughs> เราอย่ามาคำนวณเอง
ไอเราบางทีเอากินยากเอามาตำปนเอ๊ะมันเป็นวัตถุประสงค์เกินไป
อ๋อครับผมท่านครับทีนี้เหลือเวลาอีกประมาณ2
ครับ
นาทีอยากให้ท่านฝากอะไรถึงพี่น้องผู้ชมบ้างครับตอนนี้
ผมอยาก จะ ฝากเนื้อฝากตัวของบริษัทอนิมาเฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับ
สำหรับวันนี้ผมกับ คือประธานบริษัทคือ คุณจอมไตรกิจการค้าซึ่งจะดูแลในเรื่องการตลาดและก็ควบคุมในเรื่องโรงงาน ซึ่ง ต่อไปก็อาจจะมาทางท่าน ชันวิทย์นะฮะซึ่งจะเป็นผู้ดำเนินรายการและก็สินค้าก็อาจจะขอฝากฝังกับทาง
ชาญวิทย์ ครับ
ช่องรายการ
ทีวีศูนย์กลางอิสลาม
ทีวี ศูนย์กลางอิสลามของเรา
ครับ
ซึ่งจะลิงก์ได้24 ชั่วโมงเปิดดูได้ทางมือถือ
ครับ
แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้า ได้ที่นี่ได้เลย
ครับ
นะครับ ตัวสินค้า จะเริ่มมีการออกแนะนำให้พี่น้องอิสลามเราทีละเรื่องทีละช็อต
ครับ
หมายความว่าแต่ละ product เนี่ยเราจะทยอยออกมา present รีวิวให้ท่านเป็นระยะระยะครับ
ครับผม
ส่วนตัวผม ชื่อนิกรกิจการค้านะครับซึ่งเป็น ผู้ปลูกสมุนไพรผู้วิจัยในเรื่อง สินค้า product ตัวใหม่ๆที่จะนำออกเสนอใน บริษัทนะครับก็มีความรู้สึกยินดีแล้วก็ มีความรู้สึกชื่นชมที่ได้มาเห็น กิจการในการ โปรโมชั่นสินค้าและรีวิวสินค้าในแบบสมัยใหม่ ซึ่งแตกต่างกับสมัยก่อนที่ว่าจะต้องมีดารานักร้องดารานักแสดง มาโฆษณาอะไรหลากหลายวิธีการ กับผมก็เลยอยากจะขอ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องอิสลามเราแล้วก็ตลอดจนผู้ชมทุกท่านว่า ถ้า สนใจในผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายไม่ว่าจะเป็นความสวยความงามนะไม่ว่าจะเป็นการรักษาป้องกันโรค ที่นี่เรามีครบ เชื่อผมเถอะเริ่มที่นี่เริ่มวันนี้ และเราจะ มีร่างกาย ที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี ต่อไปอาจจะมีการดูแล ร่างกายเฉพาะส่วนเช่น ทานอาหารแล้วสวยไม่อ้วน ทานอาหารแล้วมีสัดส่วนที่ ฟิตกระชับนะแล้วก็ทานอาหารแล้วร่างกายแข็งแรงสามารถที่จะ ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้ครับ
ครับผมครับก็หลังจากที่ได้ฟังครับท่านอาจารย์นิกรได้พูดคุยเนี่ยถือว่าทางบริษัทอนิมาเฮิร์บเนี่ย ถือได้ว่ามีการพัฒนานะครับเรื่องของผลิตภัณฑ์ไม่หยุดยั้งนะครับนอกจากว่าผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ยังมีการวางแผนเพื่อที่จะพัฒนานะครับด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยนวัตกรรมอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้สอดคล้องนะครับกับวิถีชีวิตกับของพี่น้องโดยเฉพาะเขาเรียกว่าหลังโควิดเนี่ยจะมีวิถีชีวิตใหม่ขึ้นนะครับดังนั้นทางบริษัทก็คงจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่จะนำมาเสนอสู่พี่น้องผู้ชมกันในต่อไปก็อย่าลืมครับติดตามชมได้ความคืบหน้านะครับของผลิตภัณฑ์ต่างๆทางทีวีศูนย์กลางอิสลามวันนี้ก็หมดเวลาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมชาญวิทย์มาโซนะครับคุณนิกรกิจการค้าและก็คุณตรอมไตรกิจการค้านะครับอำลาพี่น้องผู้ชมไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ